ที่นี่เนี่ยจะมี Snow monster ที่เรียกว่าใหญ่ติด1ใน3ของญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว
โอ้โห
เขาจะมี route เดินแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเราเดินในธรรมชาติอะ
โอ้
คือเรามองไม่ออกเลยนะคะ
สวย
ว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยเป็นต้นไม้ น้ำแบบเป็นสีฟ้าครามเลย และที่สำคัญด้านหลังของเราเป็นเสาโทรีแบบนี้
สวยมาก
อุ้ยพามาในป่าเลยอะสุดยอดสุดยอด
โอ้สวยเนาะ
มีเมืองโบราณ มีของกินอร่อยอร่อย และยังมีออนเซ็นและยังมีนี่เลย
โอ้โหดีมาก
กิจกรรมเยอะแยะ
นี่ สนุกมาก
มากมายนั่นเองนะคะ
どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
金U D はいはい
วันนี้นะคะกิกามิจิเรามีแผนเที่ยวอาคิตะ
はいよ秋田
2วัน 1 คืนแบบขับรถเที่ยวบอกเลยว่า
หนึ่งคืน
จังหวัดนี้มีปีศาจหิมะที่ไม่เล่นสกีไม่เล่นสโนว์บอร์ดก็สามารถมาได้
สวยมาก
เป็นที่เที่ยวแบบ unseen แล้วคนยังรู้น้อยมาก
นี่
ที่สำคัญนะคะ ของกินจุดถ่ายรูปมีเยอะมากถ้าพร้อมแล้วว่าที่นี่คือที่ไหนไปลุยกันเลยดีกว่า
いいよ行きましょう。
ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงที่คาคุโนดาเตะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โดยการนั่งรถไฟชินกังเซ็นจากโตเกียวนะคะ มาลงที่สถานีคาคุโนดาเตะ station นะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเองนะคะ แต่การเที่ยวในครั้งนี้เราบอกแล้วว่าเราจะใช้รถทั้งหมด 2 วัน 1 คืนในทริปนี้นะคะ แล้วก็มาเช่ารถกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเที่ยวกัน ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คือสถานที่เที่ยวแรกนะคะ
はいよーนี่
เราขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ
はいよ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ย่านคาคุโนะดาเตะ
はいよ
คราวนี้เนี่ยย่านนี้ความพิเศษก็คือจะเป็นย่านเมืองเก่าที่มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะนั่นเองนะคะ
ねえ
และที่สำคัญย่านนี้เนี่ยยังเป็นย่านที่มีบ้านซามูไรตั้งแต่สมัยก่อนอยู่ที่นี่ด้วย
โอ้โห
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังมีบ้านซามูไรที่ยังสามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวของพวกเรานะคะ เข้าไปดูได้อีกด้วย แต่ว่าตอนนี้หิวแล้ว
หิวแล้ว
เราเดินทางมาแต่เช้าเพราะฉะนั้นไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
กินข้าวกัน
ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ บรรยากาศร้านแบบคลาสสิกมา
เน่น่ารักจัง
ก และนี่คืออาหารของเรา น่ากินมา
น่ากินมาก
ก
หอมจัง
อันนี้คืออูด้งนะคะ แต่ว่าเส้นอูด้งเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนที่อื่นเลย เพราะว่านี่คืออูด้งอินานิวะอูด้งนั่นเองนะคะ
เนี่ย
เรียกว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดอากิตะกันเลยทีเดียว แล้วทุกคนดูเส้นซะก่อน
โอ้โห้
โอ เส้นอูด้งที่อื่นนะคะ จะกลมๆแล้วก็จะอ้วนๆใช่ไหม แต่ว่าเส้นอูด้งของที่เนี่ยจะมีความแบนแล้วก็เส้นเล็กนะคะ แต่จะเป็นเสน่ห์ของเขา แล้วเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยอร่อย ไป เดี๋ยวเราชิมอันนี้ก่อน
น่ากินมากหอมมาก
อร่อยมาก นุ่มๆเหนียวหนึบกำลังดีแล้วรู้สึกว่า กินง่าย อร่อยแล้วซุปแบบดีมาก อยากให้ทุกคนได้กินมากๆอ่ะ ของเก๊กนะคะกินเป็นอูด้งแต่ว่ามิจิเนี่ยกินเป็นข้าวโอยาโกด้งนะคะแต่ว่าไก่ไม่ธรรมดาทุกคน
ใช่ไม่ธรรมดานะครับ
ใช้ไก่อะไรมิจิ
比内地鶏。
ใช่ไก่นี้นะคะถือว่าเป็นไก่ที่อร่อยติด1ใน3ของญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวแต่ว่าอูด้งของกิ๊กก็ไม่ธรรมดา
ね。
ไม่ใช่แค่ดังอย่างเดียวแต่ว่าอูด้งนี้นะคะยังอร่อยติด1ใน3ของญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน
ね
ถือว่าร้านนี้เนี่ยรวบรวมของอร่อยอร่อยไว้นั่นเองไม่ผิดหวังทุกคน ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ねอร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะอยากให้มากินมากๆเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าเป็นเมืองโบราณบ้านซามูไรทั้งทีนะคะแต่ว่าเพื่อความคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนะคะเราจะไปนั่งรถที่มีชื่อว่า
ね人力車。
จิงริกฉะนะคะเพื่อที่จะดูเมืองแต่อันนี้ดีนะใครเดินไหวสามารถเดินได้ด้วยแต่ถ้าใครแบบมีผู้ใหญ่นะคะผู้สูงอายุมาด้วยก็อย่างพวกเราแต่พวกเราต่อให้ยังวัยรุ่นนะคะเราก็อยากนั่งนะคะ
ね
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาในรถรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
いいよ。สบายมาก
ข้อดีคือสบายมากและที่สำคัญเนี่ยเราจะได้เห็นแบบบรรยากาศรอบๆบางทีถ้าเราเดินเองเราอาจที่จะเดินได้ไม่ทั่วนะคะและอีกหนึ่งข้อที่ดีมากนั่นก็คือเขาจะคอยถ่ายรูปให้เราด้วยเนาะ
ね
แล้วก็จะมีการบอกประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะเล่าให้ฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้านหลังไหนมีประวัติยังไงก็ถือว่าได้เรียนรู้ไปด้วย สนุกไปอีกแบบนะ
ねルーラーな感じね。
<laughs> นี่ทุกคนได้มาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเดินเล่นแล้วก็มาเจอร้านพุดดิ้ง
ねน่ากินมาก
น่ากินมาก ดูมีความแบบ creamy มากอ่ะ หวานหอมมีความแบบมัน creamy เลย วิโทดีมาก อันนี้เป็นรส original นะคะเขามีหลายรส อร่อยจัง ไปค่ะทุกคนสถานที่ต่อไปนะคะ ก็ด้วยความวันนี้แบบชิลๆสบายๆ เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกัน โดยที่พักของเราในครั้งนี้นะคะ จะอยู่ในภูเขา ซึ่งจะเป็นโรงแรมที่จะมีองเซ็นด้วย
มีออนเซ็นด้วย
ใช่ และครั้งนี้นะคะ เราขับรถไปกันเนาะแต่ว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ สามารถที่จะนั่งรถไฟไปด้วย แต่มีรถไฟแบบน่ารักมากคลาสสิกโดยเฉพาะใครที่ชอบน้องหมาอากิตะนะคะ สามารถไปนั่งรถไฟขบวนนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งที่วางแขนอะไรพวกนี้จะเป็นรูปน้องหมาอากิตะนะคะแล้วจะมีป้ายน้องหมาอากิตะเนี่ยเต็มรถไฟเลย
へえ。
ส่วนระหว่างทางทุกคน สวยมาก เราจะได้เห็นแนวภูเขานะคะ แล้วก็เป็น feel แบบเนี่ยรถไฟท่ามกลางหิมะ บรรยากาศดีมากๆ รู้สึกว่าเป็นการแบบพักผ่อนอีกวิธีหนึ่ง ใครที่อยากที่จะนั่งรถไฟกิ๊กแนะนำมาก เพราะว่ากิ๊กเคยไปนั่งแล้วรู้สึกว่าเออชอบ พอผ่านแถวนี้เราก็รู้สึกว่ายังจำได้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนดูห้องของเรานี่
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะคะ กว้างมากๆ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนเตียง อันนี้ดีมากเลย หลายๆ คนคิดว่า เอ๊ะเวลาไปพักในภูเขาแล้วเนี่ย จะแบบนอนพื้นหรือเปล่านะคะ เวลาแบบผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอมีเตียงก็ถือว่าสะดวกสบาย แล้วก็พื้นที่กว้าง มีที่แบบนั่งชิลๆ มองเห็นภูเขาหิมะไปด้วยนะคะ ดีมาก อันนี้ถือว่าตอบโจทย์คนไทย เพราะว่าสามารถกางกระเป๋าได้แบบสบายๆนะคะ
สบายมาก
ดีมากเลยนะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมื้อค่ำนะคะ เราจะกินกันที่โรงแรม ไปเดี๋ยวพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวไปกินอาหารค่ำกันดีกว่า
乾杯
คัมปา ย อร่อยนะ ตอนนี้นะคะเรามาสู่ห้องอาหารค่ำนะคะ บรรยากาศดีมากเป็น
ดีมาก
feel แบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย อาหารแต่ละอย่างน่ากินมาก แต่ว่า มีสิ่งนี้ อันนี้คือสาเกนะคะ ที่มีชื่อว่าอะไรมิจิ
ドブロク。
โดบุโรคุนะคะ จะเป็นสาเกที่ถ้าสังเกตดีๆด้านในจะมีเม็ดข้าวอยู่เลยนะ เป็นอีกหนึ่งสาเกของญี่ปุ่น ซึ่งความพิเศษก็คือเขาทำที่นี่เลย ดื่มง่าย หอมด้วยนะคะ อยากให้ลองมากทุกคน ทุกคนดูนี่ อันนี้คือคิริตัมโปะนะคะ ด้วยจังหวัดอากิตะนะคะ เขาจะดังเกี่ยวกับข้าว เขาก็เลยเอาข้าวเนี่ยมาทำเป็นแท่งแบบนี้ แล้วก็เอามาทำเป็นซุป แปลกมาก
โอ้หอมมากโอ้จำ
เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยมากซุปเป็นโชยุนะครับแล้วก็คิริตัมโปะใกล้ๆโมจินะครับแต่มีเม็ดๆข้างในนะครับอร่อยมาก
ยังมีความเป็นข้าวอยู่เนาะ
อร่อยมาก
โอเฮโกไซมาสวันนี้เป็นเช้าวันที่2แล้วนะคะ
おはようございます。
เมื่อคืนหลังจากไปกินอาหารค่ำทุกคน เราก็ไปแช่ออนเซ็นมา
ね、温泉ดีมาก
ที่นี่นะคะ มีออนเซ็นด้วย และที่สำคัญยังมีบ่อด้านในใหญ่มากด้วยนะ แล้วก็มีบ่อด้านนอกนะคะ เมื่อคืนเราไปแช่มาก็อาจที่จะแบบไม่ได้เห็นวิวด้านนอก แต่ถ้าไปแช่ตอนเช้าก็จะได้เห็นวิวหิมะ
ね、สวยมาก
แบบนี้ด้วย สวยมาก ออนเซ็นแบบดีมากสบาย หลับแบบรู้ตัวอีกทีก็คือเช้าแล้วนะคะ วันนี้วันที่2ของเราก็กินอาหารเช้าที่โรงแรม แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเช็คเอาท์และจะมีแผนเที่ยวที่จะไปที่แบบยังไม่บอกดีกว่า เอาไว้เซอร์ไพรส์เพราะว่าเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของครั้งนี้กันเลยทีเดียว ไปเตรียมตัวไปเที่ยวกันดีกว่า
ยัง 行きましょう。
ตอนนี้เรามาถึงที่ลานสกีแล้วนะคะลานสกีนี้มีชื่อว่า Ani Ski Resort นะคะ แล้วก็มาพบกับเจ้าของถิ่นนะคะ
ね
น่ารักมา
Welcome welcome น่ารักมาก
กตัวใหญ่มากอ่ะ
ね
นี่ไปเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะขึ้นคอนโดล่าขึ้นไปบนยอดเขานะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเรามาครั้งแรกตื่นเต้นมาก
โอเค 行きましょう。
ถึงแล้วค่ะทุกค
สุดยอดสวยมาก
น สวยมาก ตอนนี้นะคะเรานั่งกอนโดล่านะคะ ขึ้นมาด้านบนสุดของภูเขานะคะ
はいよ。
ที่นี่เนี่ยจะมี snow monster ที่เรียกว่าใหญ่ติด1ใน3ของญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว
โอ้โห สวยมากจริงๆ
แล้ววันนี้อากาศเป็นใจมาก เป็นครั้งแรกที่กิ๊กกับมิจิได้มานะคะ แต่แบบสวยแบบพูดไม่ถูกเลยอะว่าจะบรรยายยังไงดี แต่ว่าสวยมาก
สวยมาก
แต่ว่านี่ยังแค่เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูด้านในที่นี่นะคะ เราสามารถที่จะมีรูทเดินเข้าไปข้างในได้ด้วย
สุดยอด
สุดยอดมากไปลุย
ไป
โอ้ที่นี่นะคะ ทุกคนเขาจะมีรูทเดินแบบนี้เลยนะคะ
ねเดินได้นะครับ
ซึ่งเหมือนเราเดินในธรรมชาติอะ
โอ้สุดยอดสวยมาก
ทุกคนดูนี่ ตอนนี้นะคะ รอบตัวเราเนี่ย ล้อมไปด้วย Snow monster ใหญ่มาก ตอนนี้นะคะเราเดินขึ้นมาด้านบนนะคะ โอ้โห เรียกว่าเป็นภูเขาที่มีแต่ snow monster ทุกคน อลังการมากอะดูดิ <laughs> สวยไหม
สวยมาก
โอ้
สวยมากจริงๆ
อยากให้ทุกคนมามาก ตอนนี้นะคะที่นี่ดีตรงที่ต่อให้ไม่เล่นสกีไม่เล่นสโนว์บอร์ดก็สามารถมาอย่างพวกเราได้นะคะ ดีมากอะมีลมหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศดีหิมะสุดยอด แนะนำว่าจะต้องใส่เสื้อกันหนาวมาดีๆเลยนะเพราะว่าเราอยู่บนยอดเขานะคะอากาศจะเย็นมากๆและที่สำคัญเนี่ย monster ที่ทุกคนเห็นนะคะเกิดจากการก่อตัวของน้ำแข็งแล้วก็หิมะที่ถูกลมพัดเนี่ย มาประกบกันนั่นเองนะคะแล้วก็มาก่อตัวติดอยู่กับต้นไม้และก่อเป็นเนี่ยรูปลักษณ์แปลกๆแบบนี้นะคะจนกลายเป็น Snow monster นะคะซึ่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีไม่กี่ที่แต่ว่าที่อากิตะสวยติด1ใน3ของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้น
สวยมาก
ใครที่ชอบมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เรียกว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่จะต้องมาแซ่บต้องมาให้ได้ จากตรงนี้นะคะมองไปจะเห็นแนวเขาทุกคนนอกจากปีศาจหิมะแล้วอ่ะ อลังการโรแมนติกมากสุดยอดมากอ่ะ
สวย รุ่นรุ่น
ที่นี่ดีมากทุกคนเขาจะมีไม้อันนี้นะคะออกจากกระเช้ามาแล้วเขาจะมีไม้เนี่ยให้เรายืมฟรีด้วยนะ
นี่ดีมาก
ใช่แล้วเขาจะเช็ครองเท้าเราก่อนเรียก มามามานี่มานี่ เราก็ดูรองเท้าโอเครองเท้าเดินบนหิมะไง
นี่
ถ้าเราแบบไม่มีรองเท้าเดินบนหิมะเขาก็จะมีรองเท้านะ
นี่
เหมือนรองเท้าบูทในหิมะนะคะดีมากนะ ไปดูสวยไหม <laughs> เดินลำบากอะ
ว้าว
สวยมา
สวยมาก
ก ตอนนี้นะคะเราเป็นสถานที่เที่ยวต่อไปแล้วนะคะเรามากันที่ทะเลสาบทาซาวะนะคะและที่สำคัญด้านหลังของเราเป็นเสาโทริแบบนี้
สวยมาก
สวยมากเลยนะเสาโทริสีแดงนะคะแล้วก็เห็นแนวภูเขา เห็นทะเลสาบและที่สำคัญทะเลสาบทาซาวะนะคะเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดในญี่ปุ่นอีกด้วยน้ำแบบเป็นสีฟ้าครามเลยสวยมาก
สวยมาก
ไปค่ะทุกคนหลังจากที่เที่ยวกันมาแล้วนะคะแล้วก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องเรามาพักกินข้าวกลางวันกันดีกว่า อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้แล้วดูบรรยากาศร้านดิ บรรยากาศร้านแบบเก๋มาก
นะเก๋มาก
ไออิตาดากิมา อร่อย แถวนี้ดีนะคะจะมีพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็ feel แบบบรรยากาศดีด้วยก็สามารถมาเที่ยวได้ดีจัง ว้าว อิ่มมากเลยนะคะเมื่อกี้แต่หลังจากอิ่มนะคะเราจะมาอยู่เฉยๆให้อ้วนก็ไม่ได้นะคะเรามาหากิจกรรมสนุกๆทำกันดีกว่า
โอเคไป
ตอนนี้แปลงร่างนะคะ
โอเค
<laughs> พี่จริงมันเหมือนโดเรมอนมากเลยนะจริงๆฉันก็ขำว่าตอนนี้เรากำลังจะเล่นอะไรเนี่ย
เอ้ย
นี่
lefting lefting
rafting นะคะในหิมะนะคะไม่ได้ในแม่น้ำนะคะไปลุยกิจกรรม
yes โอเค
โอเคไหมพี่
โอเค
ไปครับ2วัน1คืนเที่ยวมันต้องเที่ยวให้คุ้มแบบนี้ทำทุกอย่าง
เนี่ยคุ้มคุ้ม
วุ้นวุ้นวุ้น
ใช่ปะตรงไหนอะ
ตรงไหนอะตรงนี้เลยเหรอเนินนะ
ปกติฟลัดอย่าง
ไป
เอ้ย
โอเนชิมาส ทุกคนขึ้นเนินแล้
โอเค
ว
ยันชิวยันชิว
ว้าว
โอ้ว้าว <laughs> ยังโอเคสบายสบาย
สบายสบายเหรอ
สบายสบาย
ว้าว
โอ้ย โอ้
มันสไลด์แล้วเนี่ย
ว้าว โอ้ย
สุดยอด
โอ้ย
ทุกคน สนุกมาก
สนุกมาก
โอ้โหดูเขาขับอย่างซิ่ง
โอ้ย
โอ้ยฉันจะหลุดแล้ว อุ้ยพามาในป่าเลยอ่ะ อุ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้สวยเนาะ
อุ้ยสวยมากว้าวบรรยากาศดี
โอ้
พี่จิชอบป่ะ
ชอบมาก
<laughs> อันนี้ไม่เหนื่อยนะ
เนี่ยไม่เหนื่อยสนุกอย่างเดียว
สนุกมากเลยอ่ะคือแบบ
สนุกมาก
คือกิ๊กกับวิจิเคยเล่นนี้หลายครั้งมากแต่เราไม่เคยเข้ามาในธรรมชาติแบบเนี้ย
เนี่ย
สุดยอดเก๋มากแต่ซื้อสภาพ <laughs> ยังไม่จบ
ไม่จบ
ไม่จบ
ลมสุดท้าย ลมสุดท้าย
ทุกคนเร็วมาก
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ
ประสบภัยแล้วทุกคนช่วยด้วย
ว้าว
โอ้ยซิ่งมาก
สุดยอด
สุดยอด
อ่า
เสร็จแล้ว เรื่องอะไรมา
สุดยอด
ทำไมสภาพเป็นแบบนี้
ไปลงมา เฮ้ย มาหรือยัง
ดู ไปอยากแว่นหน้า หัวแบนไปเลย
สนุกมาก
สนุกมากสภาพเป็นการเล่นเนี่ย rafting ที่สนุกที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเล่นมาแล้ว
เนี่ยสนุกมาก
ไม่คิดว่าจะพังได้ขนาดนี้มาก่อน <laughs>
วู
มาละไหนๆก็มากิจกรรมทุกคนเอาให้คุ้มโว้ยถอยหลังลงแล้วจ้า
้
มาแล้วจ้า <laughs> เฮ้ยทำไมหยุดอ่ะหนักเหรอ
滑らん。
มา go いきますว้า กิ๊กไม่เห็นหยุดเลยเก่งกว่ามิจิเยอะเก่งกว่ามิจิเยอะ ไอ้คำไป
乾杯。
หลังจากจบกิจกรรมนะคะมานั่งชิวๆกันนะคะ
ね。うん。
ที่นี่ดีมากตอนนี้เราอยู่ในคามากุระทุกคน
เข้ามากันนะครับ
จะเป็นโดมที่ทำจากหิมะ แต่ว่าที่นี่คือแบบมีด้วยแล้วนี่มีกิจกรรมนี่นะจ้า
ใช่ จ้า
ของมิจิเป็นอะไรคะ
อันนี้มัชเมลโล่
มัชเมลโล่นะคะของกิ๊กเป็น sausage นะคะเป็นเพราะว่ามิจิดื่มน้ำแอปเปิ้ล
ใช่
ก็ต้องอยู่กับมัชเมลโล่เขาใส่ของหวานแต่ของเราเก๊กฮวยบูดนะคะก็ต้องกับ sausage <laughs> แล้วมีที่ย่างแบบนี้ เราสามารถแบบว่าย่างในเนี้ยได้เธอเป็นกิจกรรมที่อยู่ประเทศไทยไม่มีทำนะอะไรแบบเนี้ยเนาะ
เนี่ย เนี่ย ดีมาก
เอ้ยที่นี่สามารถทำได้อันนี้สนุกดีมานั่งชิวๆทำกิจกรรมเด็กๆก็ชอบนะคะมาทำกันได้แต่เราไม่ต้องเด็กหรอกจ้ะพวกเราเนี่ยแหละตัวยงเลย
สนุกมาก นี่ อู้อู้อู้อย่าเร็วอย่าเร็วสุกเร็วสุกเร็ว โอเคทุกคน
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเที่ยวอาคิตะทั้งหมด
2 วัน1 คืนสนุกมาก
2วัน 1 คืน สนุกมากนั่นเองนะคะและที่สำคัญเดินทางจากโตเกียวง่ายมากๆแค่นั่งชินคังเซ็นนะคะประมาณ3ชั่วโมง
เนี่ย ง่าย เนี่ย
ก็ถึงจังหวัดอาคิตะแล้วนั่นเองนะคะและถ้าใครอยากเที่ยวตามแผนของพวกเราแนะนำว่าให้เช่ารถและขับรถเที่ยวเพราะแต่ละที่เนี่ยไม่ไกลกันเลยนั่นเองนะคะ
เนี่ย สนุกมากนะ
แนะนำว่าจังหวัดอาคิตะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่จะต้องมาเพราะที่นี่มี ธรรมชาติสวยๆนะคะมีเมืองโบราณมีของกินอร่อยอร่อยและยังมีออนเซ็นและยังมีนี่เลยกิจกรรมเยอะแยะ
สวยมาก โอ้โหดีมาก นี่ สนุกมาก
มากมายนั่นเองนะคะถือว่าเป็นจังหวัดที่อยากให้ทุกคนมามากๆแต่ว่าเห็นในคลิปนี้ดีขนาดนี้ สถานที่เที่ยวอื่นๆ ยังมีอีกมากมาย อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับพวกเราสองคนวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย